อ๋อหมุนปุ๊บมันก็จะหมุนเลย
ใช่มันจะหมุนให้อัตโนมัติ
แล้วทำไงบินไง
ก็โยน
ไหนหลบก่อนหลบก่อนหนึ่งสองสาม อุ้ย ไปไหนแล้ว
อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับว้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ ดูนี่
อะไรอ่ะ
มันคือสปินเนอร์บินได้
มันจะฮะจริงอ่ะ
บินได้บินได้
จริงเหรอ
อันนี้เป็น ไม่รู้ครับ
เฮ้ยเฮ้ย บินได้จริงอ่ะ
นี่ไปไปเลยไปเลย
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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 มันโอ้ยประวานหลบประวานหลบ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ มันเป็นสปินเนอร์ธรรมดาเนี่ยเนาะแต่มันสามารถบินได้เหรอ
วันขอเล่นด้วย
ก็หมุนได้อะแหละ
ไหน อ๋อมันก็เป็นสปินเนอร์แบบนี้ใช่ไหม
ก็หมุนได้ พ่อวันขอเล่นเหรอ
ดูดิ ดูสิดูสิประวานอยากเล่นไหม
เอาไง อยาก
แล้วมันจะบินได้เหรอไหนประวานลองเล่นนี่บินได้ไหม
ต้องโยนด้วยนะ
บินได้ไหมไหนลองดิหนึ่งสองสาม
อ้าวไม่ได้เปิดสวิตช์อยู่ไหนอะ
โอ้มีสวิตช์ด้วยเหรอรู้ได้ไงมีสวิตช์ไหนมันต้องเปิดสวิตช์เหรออ๋อนี่เดี๋ยวขอดูก่อน
เฮ้ยวันขอ
มันมีไฟอ่ะ
อ๋อมันมีไฟ
เฮ้ยวันขอเล่นเองอ่ะ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับดูก่อนว่ามันเป็นยังไงดูสิมันเป็นอ๋อมีใบพัดข้างในด้วย
ใช่
แล้วมันจะบินได้
วันขอเล่น
ไหนมันทำไงถึงบินได้หมุนไง เฮ้ยโอ้โห
แล้วก็โยน
โอ้โห
ได้แล้วมัน
ทำไงครับ อ๋อหมุนปุ๊บมันก็จะหมุนเลย
ใช่มันจะหมุนให้อัตโนมัติ
แล้วทำไงบินไง
ก็โยน
ไหนหลบก่อนหลบก่อนหนึ่งสองสาม อุ้ย ไปไหนแล้วบินกลับมาแล้ว โอ้มันกลับมาเองได้ด้วยจริงๆอ่ะ ไอ้อ้าวโหหมุนได้เลย ยังไงบินยังไง
แล้วก็โยน
เฮ้ยเฮ้ยหัว หัวขึ้น
ไปปั่นหญ้าซะแล้ว
โอ้โห มันยังหมุนได้อยู่เลยอ่ะมันเหมือนรถอะไรนะเบดเบเบดเบเบด
เบเบ
เบเบดดูดิ
โยโย่อะไรโยโย่
โอ้ต้องใช้เท้าหยุดเลยเหรอ แค่สะบัด โอ
มันต้องโยน
้ แล้วก็โยนไปนะครับ
คุณโยนสูงๆไง
ปึ๊บโอ้มันก็จะกลับมา
มาดัชนี
โยนขึ้นสูงๆกันนะ
ต่อไป
หนึ่งสองสามฮึบโอ้โห บินไปไหนเนี่ย เอาละครับดูนะครับจับได้แล้วครับจับได้แล้วครับปึ๊บ <laughs> ไม่กล้าเว้ยไม่กล้าอ้าวนี่มันทำเป็นลูกข่างได้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่หนูก็ปั่นแล้วก็วางไว้ไงหนูปั่นแล้ววาง วางสวัสดีครับสวัสดีครับเอาแล้วครับเอาแล้วเฮ้ยเอ้ยเอ้ยบิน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  ไปไหนแล้วยังเก่ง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 ดูดิ มันเป็นลูกข่างได้ด้วยเอ้ยไปไหนแล้ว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 วานวานหลบวานหลบ วานหลบวานหลบวานหลบ เอ้ยดูดิดูดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เอาไปไหนแล้วมืดตื้อเลยเอาโอ้ดูดิสวยมากอ่ะเนี่ย เป็นลูกข่างได้ด้วยอ่ะ เอาไปแล้ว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  เฮ้ยดูดิ โอ้พี่โตเปิดไฟหน่อย ฮึบเรียบร้อย
วางนะ
เอาละ เฮ้ยโอ้โหอย่างเท่อะดูดิดูดิเอ้ย เอ้ยอย่างเท่เอ้ยหลุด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  บินบินไปตรงนู้นดิตรงโล่งๆนี่ลูกโล่งๆ เฮ้ยโอ้โห นึกว่ายาน ยู เอฟ โอ นะเนี่ย
ไอ้ยี่ไอ้
โอ้ เอาเอาเอาหนีหนีแล้วหนีแล้ว
เย้
โอเคหยุดมันก็เป็นอะไรที่ safety เหมือนกันนะ
มา
เอ้ยเอ้ย นี่ก็แบตหมดเรียบร้อยแล้วครับต้องกลับไปชาร์จแล้วมันร่อนใหม่นะครับผม
ครับผมส่วนวันนี้ผมลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับว้า
ชาร์จแบตก่อน